สวัสดีครับ วิชาฟิสิกส์ระดับมัธยมปลายนะครับ บทที่ 12 เสียง สอนโดยสุนทรพิมเสนนะครับ หัวข้อ 12.3 ปรากฏการณ์เกี่ยวกับเสียงนะครับ เราก็มาถึงหัวข้อ 12.3 ละนะ หัวข้อแรกเนี่ยเราพูดกันถึงธรรมชาติของเสียงถูกไหมพอหัวข้อที่ 2 เราก็พูดกันถึงการได้ยินเสียง นะครับนะมาหัวข้อนี้เนี่ยเราจะมาดูกันถึงปรากฏการณ์เกี่ยวกับเสียงบ้าง นะครับ นี้ปรากฏการณ์เกี่ยวกับเสียงเนี่ยมันก็ ที่จริงมันก็มีหลายหลายอย่างนะหลายสิ่งหลายอย่าง แต่ว่าหนังสือเนี่ยเขาได้หยิบยกปรากฏการณ์ที่สำคัญสำคัญนะครับที่เราควรจะรู้ไว้ในการเรียนฟิสิกส์ม.ปลายเนี่ยขึ้นมา 4 ปรากฏการณ์นะครับนะก็ ในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะพูดถึง ภาพรวมก่อนแล้วกันนะครับนะภาพรวมของแต่ละปรากฏการณ์แล้วเดี๋ยวเราจะไปลงรายละเอียดกันอีกทีหนึ่งในคลิปถัดๆไปนะครับนะนี้ก็ลองมาดูนิดนึงว่าในหัวข้ออันเนี้ยนะ 12.3 เนี่ย หนังสือเขาได้แบ่งเป็นหัวข้อย่อยครับนะเป็นหัวข้อย่อยอันแรกก็คือ 12.3.1 นะครับเขาให้เราเรียนปรากฏการณ์ที่ชื่อว่าคลื่นนิ่งของเสียงครับ ยังจำคลื่นนิ่งได้ไหมตอนที่เราเรียนเรื่องคลื่นอ่ะคลื่นนิ่งก็เกิดเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อ มีคลื่น2คลื่นอ่ะนะคลื่น2ขบวน2คลื่นนะเคลื่อนที่สวนทางกัน นะครับโดยคลื่นทั้งสองเนี่ยมันมีความถี่เท่ากันเป๊ะนะมีแอมพลิจูดเท่ากันเป๊ะนะครับมันจะ เมื่อมันเคลื่อนที่สวนทางมาซ้อนทับกันเนี่ยมันจะเกิดปรากฏการณ์ที่เขาเรียกว่าคลื่นนิ่ง นะครับก็คือว่า บางบริเวณ ของคลื่นทั้งสองที่เจอกันนะบางบริเวณเนี่ยมันจะ มีแอมพลิจูดของคลื่นผลรวมเนี่ยสูงกว่าปกติส่วนบางบริเวณเนี่ย คลื่นมันจะหักล้างหายไปเลยนะครับอันนี้แหละคือคลื่นนิ่ง นี้ที่เราเรียนไปเนี่ยอาจจะเป็นคลื่นนิ่งตอนบทก่อนนะอาจจะเป็นคลื่นนิ่งในเส้นเชือกนะหลักๆเนี่ยที่เราจะเห็นได้ชัดก็คือคลื่นนิ่งในเส้นเชือกนะนี่มันจะมองง่ายสุด นะแต่ว่าในหัวข้อนี้เนี่ยนะในบทนี้เราจะเรียนคลื่นนิ่งของเสียง คลื่นนิ่งของเสียงมันก็ยุ่งยากพอสมควรเพราะว่ามันไม่เหมือนคลื่นนิ่งในเส้นเชือกไงคลื่นนิ่งในเส้นเชือกเราเห็นเป็นรูปเลย นะเห็นเป็นลูปเป็นวงเลยนะ เดี๋ยวคลิปถัดๆไปเนี่ยเดี๋ยวจะมีรูปให้ดูนะรูปจริงๆที่เกิดขึ้นนะในของคลื่นนิ่งในเส้นเชือกแต่กรณีของคลื่นนิ่งของเสียงเนี่ยมันไม่มีรูปให้เราดูแบบนั้นครับ นะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราสามารถจำลองเหตุการณ์คลื่นนิ่งของเสียงเนี่ยด้วยรูป คลื่นนิ่งในเส้นเชือกได้ นี่มีรายละเอียดเดี๋ยวเราจะมาว่ากันในหัวข้อนี้เดี๋ยวจะไปลงรายละเอียดกันอีกทีนึงนะครับอันนี้แค่พูดคร่าวๆนะเรียกน้ำย่อยไว้ก่อนอันนี้หัวข้อแรกที่เราจะเจอปรากฏการณ์เกี่ยวกับเสียง ปรากฏการณ์เกี่ยวกับเสียงอันถัดมานะที่หนังสือเขาจะหยิบยกขึ้นมาก็คือ การสั่นพ้องของอากาศในท่อนะครับงั้นหัวข้อย่อยถัดไปนะ 12.3.2 นะจะมีชื่อหัวข้อว่าการ สั่นพ้อง ของอากาศในท่อ นะครับอันนี้ก็ ปรากฏการณ์นี้ก็จะเกี่ยวกับคลื่นนิ่งเหมือนกันนะครับก็คือเรื่องของเรื่องก็คือว่าถ้ามีท่ออยู่สักอันนะนึกถึงท่อ PVC อะไรเงี้ยนะเป็นท่อเล็กๆนะครับนะที่จริงพวกเครื่องดนตรีพวกขลุ่ยพวกอะไรเงี้ยมันก็เป็นท่อทั้งนั้นแหละนะ ลองนึกถึงท่อ PVC อย่างเงี้ยนะครับ แล้วเรา เป่าลมหรือว่าทำยังไงก็ได้ให้อากาศในท่อ PVC มันสั่นนะครับ เราจะพบว่า บางครั้งเนี่ยมันจะเกิดเสียงก้องขึ้นด้านใน ไอเสียงก้องอันนี้แหละที่เราจะไปศึกษากันนะในหัวข้อนี้ นะครับแล้วก็ไอเหตุการณ์เนี้ยมันเอาไปอธิบายอะไรได้เยอะแยะเลยนะครับนะอธิบายอะไรที่เกี่ยวกับเสียง นะครับ เกี่ยวกับคุณภาพเสียงอะไรอย่างเงี้ยนะใช้ อันนี้อธิบายได้เลย นะครับ ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะ นี่เราพูดกว้างๆก่อนก็คือว่า เมื่อเราทำให้ อากาศในท่อ PVC มันสั่นเช่นเราเป่าลมเข้าไปหรือ เราให้เสียงเข้าไปในท่อ PVC อ่ะมันจะทำให้เกิดคลื่นนิ่งเกิดขึ้นในท่อ นะครับคลื่นนิ่งเนื่องจาก เหมือนกับว่า เสียงที่ให้เข้าไปเนี่ยนะมันทำให้อากาศเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงความดันแล้วก็เกิดเป็นคลื่น นะครับคลื่นอันนี้เนี่ยเมื่อเคลื่อนเข้าไปในท่อเนี่ยมันจะมีการสะท้อนกลับมานะครับแล้วก็เกิดเป็นคลื่นนิ่งในท่อ นะครับ แล้วถ้าบังเอิญนะถ้าบังเอิญวันดีคืนดีเจ้าความถี่ของคลื่นนิ่งที่เกิดขึ้นในท่อเนี่ยมันไปสอดคล้องกับความถี่ธรรมชาติของ อากาศที่อยู่ด้านใน มันจะทำให้เกิดการสั่นพ้องขึ้น นะอันนี้ก็เดี๋ยวเราจะมาว่ากันนะครับลงรายละเอียดกันอีกทีนึง นะอ่ะทีนี้ หัวข้อถัดไปนะซึ่งเป็นหัวข้อย่อยปรากฏการณ์ถัดไปที่หนังสือเขาหยิบยกมาให้เราเรียนก็คือว่า ปรากฏการณ์ที่ชื่อว่าบีดครับ 12.3.3 นะบีด บีดคืออะไรบีดก็คือการได้ยินเสียง ดังเสียงค่อยสลับกันนะครับ นะ เมื่อ แหล่งกำเนิดเสียงที่มีความถี่ต่างกันไม่เยอะนะครับนะปล่อยเสียงออกมาพร้อมๆกันเนี่ยปรากฏว่ามันจะเกิด ความถี่ อะไรล่ะ เกิดเสียงที่เป็นเสียงดังเสียงค่อยสลับกัน นะครับ นะแล้วเดี๋ยวเราก็จะได้เรียนลงรายละเอียดกันเรื่องนี้นะครับ ในหัวข้อ 12.3.3 นะครับ ถัดจากนั้นสุดท้ายเนี่ยที่หนังสือเขาหยิบยกขึ้นมานะครับคือปรากฏการณ์ที่เรียกว่า ปรากฏการณ์ดอปเปลอร์ครับ Doppler effect นะครับ ปรากฏการณ์ ดอปเปลอร์นะครับ ปรากฏการณ์ดอปเปลอร์ก็คือปรากฏการณ์เมื่อ เราได้ยินเสียงมันมีความถี่เปลี่ยนไปเมื่อแหล่งกำเนิดเสียงเคลื่อนที่หรือตัวเราเป็นตัวเคลื่อนที่หรืออาจจะเคลื่อนที่ทั้งตัวเราและแหล่งกำเนิดเสียงนะครับมันก็จะให้ อะไรล่ะ ความถี่ของเสียงที่เราได้ยินนะมันเปลี่ยนไปนะครับแต่โชคดีมากครับในหนังสือเรียนฉบับปรับปรุงใหม่นี้นะ หนังสือเรียนฉบับปรับปรุงใหม่นี้เราไม่ต้องคำนวณปรากฏการณ์ดอปเปลอร์ครับนะไม่ต้องคำนวณ เราเรียนแค่หลักการ คร่าวๆกว้างๆนะหนังสือเขาไม่ได้ลงรายละเอียดในการคำนวณนะครับนี่ก็โชคดีไปโหถ้าคำนวณเนี่ยมันยุ่งยากมากนะ โหสูตรแต่ละสูตรเนี่ยมันยุ่งยากแล้วก็ใช้ยากด้วย นะครับแต่ดีแล้วล่ะนะครับงั้นเราก็จะไม่มีคำนวณในหัวข้อนี้นะจะเรียนแค่หลักการของมันเฉยๆนะครับแต่ทีนี้เนี่ยในหัวข้อนี้มันจะมีหัวข้อแทรกเข้ามา หัวข้อที่แทรกเข้ามาก็คือคลื่นกระแทกครับ จริงๆเปลือกกับคลื่นกระแทกเนี่ยมันเป็นปรากฏการณ์ที่มัน คล้ายๆกันนะเขาก็เลยจับไว้ในหัวข้อเดียวกันนะไม่ได้แยกคลื่นกระแทกไปอีกหัวข้อหนึ่งนะครับในนี้ก็จะมีแทรกคลื่นกระแทกเข้าไปด้วย คลื่นกระแทกคืออะไรคลื่นกระแทกก็เราลองสังเกตตอนที่ เครื่องบินแบบเครื่องบินทหารอะนะพวกจรวดจรวดเครื่องบินทหารอะไรพวกเนี้ยนะ ถ้าเห็นเครื่องบินทหารเนี่ยนะ เวลามันพุ่งไปปั๊บอ่ะมันพุ่งผ่านหน้าเราไปสัก ใช่ไหมสักพักเนี่ยมันจะเกิดเสียงที่ดังมากนะ มันพุ่งผ่านไปสักพักแล้วเราก็จะได้ยินเสียงที่ดังมากตามมาไอ้เสียงที่ดังมากตรงนี้แหละนะเขาเรียกว่ามันเกิดจากปรากฏการณ์คลื่นกระแทกนะเดี๋ยวเราจะมาลงรายละเอียดกันในหัวข้อย่อยที่ 12.3.4 ปรากฏการณ์ดอปเปลอร์นะครับอันนี้ก็เป็นภาพรวมกว้างๆไปก่อนนะว่าในหัวข้อ 12.3 เนี่ยเราจะเรียนอะไรกันบ้างก็คือเราจะเรียนหัวข้อย่อย4หัวข้อย่อยนี้แหละคือคลื่นนิ่งการสั่นพ้องของ อากาศในท่อบีดแล้วก็ปรากฏการณ์ดอปเปลอร์นะครับเดี๋ยวในคลิปถัดๆไปเนี่ยเราจะมาลงรายละเอียดกันทีละหัวข้อนะทีละปรากฏการณ์นะครับในคลิปนี้ก็อาจจะไว้แค่นี้ก่อนนะครับ